Pop it, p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 op it.
Holy moly, moly, moly.
ดูมันจะทำอะไรปะวะ โดนบิดนะเนี่ยเป็นกัดไงของมันวะ มันเล็กไง มันไม่ห่วงอะ เหยื่อพี่มันใหญ่แล้วมันห่วงลูก เออไปกวนลูกมันอะ ไปไหนละ ถ้าได้เนี่ยเอากลับกองพันได้ปะวะ เอาไปปล่อยกองพันได้ปะวะ ไม่อยากให้มันอยู่สนามกอล์ฟเลย มันตื่นปะวะเนี่ย มันรู้ได้ไงวะ ยังไม่เอา แสดงว่าเมื่อกี้โดนเบ็ดเนี่ย เมื่อกี้โดนเบ็ดอยู่นะเนี่ย กลัวมันหนีไปไกล มาหยุดมาตีใกล้ๆกันนะ จะงัดออกก็วะ <laughs> สลายไอ้บัวเยอะขนาดนี้ เอ้ยโดนไอ้เหี้ยรูดโอ้ยอะไรวะ มันโดนแล้วนะ โอ้คนอ่อนหนีกันนี่นะเราแม่งตื่น <laughs> นี่อย่างเดียวเลย
มันอยู่ต้องแบบต้องต่อสู้กับปลาอื่น
ดูมันดิแม่งกัดทุกไม้อะ ไอ้เหี้ย แม่งลอกกูทุกไม้เลย นี่กัดไม่โดนเบ็ดเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยอย่าส่งนี่อย่าส่งนี่ <laughs> อย่าส่งนี่วัดเลย <laughs> เสียวสายมันขาด <laughs> เดี๋ยวมืออยู่หมุนมาหมุนเข้ามาสไตล์โซนเร็วๆช้าๆตรงนี้ช้าๆ
เองนะบางเนี่ย
โอเคไปเก็บ มีเหยื่อที่เบ็ดใหญ่กว่านี้ไหม
น่าจะเป็น น่าจะใหญ่
พี่ก็ไม่ได้เอากล่องเหยื่อมาด้วยดิให้ยืมนะ ยิงรอบมันช้าเพราะหมุนถ้าหมุนเหยื่อที่มันถ้าเหยื่อมันจมมันจะเขาเรียกว่าไง เองจะหมุนต้องหมุนเร็วๆเร็วจัดๆอันนี้เหยื่อมันลอยใช่ปะ
ครับ
ตี สวยยังดีมองจิบเป็น แจวแล้วมองจิบเป็นก็แจวแล้ว
พูดถึงรอบสปินมันก็ลีลาเยอะ
กว่าจะเปิดกว่าจะอะไรลองถ้าตกชะโดนะ แต่ถ้าพูดถึงตกอย่างอื่นนะมันก็ ข้อดีข้อเสียต่างกัน แล้วแต่เราชอบ
รอบสปินลีลา เยอะ
มาลองถอยออกมาหน่อยพี่ว่ามันใกล้ไปก่อน มันก็เลยไม่ค่อยเอา
มันกัดอยู่
อยู่แล้วเมื่อกี้ มันจะอยู่นี่
แต่เบ็ดมันไม่ทำงาน
เบ็ดไม่ทำงานดิอารมณ์เหมือนปลามันอมเหยื่อแล้วมันลูดมาข้างหลังแล้วเบ็ดเองเล็กอ่ะมันก็ไม่ติดอะไรนะ ตีเลย ฝั่งนี้น้ำมันลึกด้วยมันไม่ค่อยเอาเท่าไหร่ โดนไหมนะโดนนะโดนนะ
ก็เอาอีกหรือว่า คราวนี้ขอรูปสวยๆหน่อยแบบขึ้นมาเขียว
<laughs>
เขียวไม่พี่ว่าเขียว
เขียวแม่คอกเขียวอะเขียวท้องขาวมันอะ ตี
จิบนี่ เขียวจะแบบ ขาวเลยแถบขาวเลย
ท้องมันขาวเลยแล้วปลาคอก หลังจะเขียวๆนะ ถ้าคอกใหม่ๆอะออกใหม่ๆอะแต่คอกนานแล้วแบบลูกโตแล้วมันก็จะสีก็จะจาง
ดำเลย
ออกเป็นทองๆถ้าดำมันจะก่อนผสมพันธุ์ ไม่ไปไกลเว้ยเฮีย ยายสายโดนมันจะตื่นสายเบ็ดแล้วอะ มาเดินมาเดินมาใกล้ๆใกล้ๆ ชะโดนี่แหละตรงนี้ชะโดเยอะมันจิบเยอะแต่มันไม่ค่อยเอาอะ มันรู้สเต็ปแบบว่าเนี่ย อุ้ยอุ้ยแม่งจะเอาเว้ยแม่งจะเอาเว้ยแม่งจะเอาเว้ย ต้องรอให้ลูกมันลอยนิ่งๆหน่อย บึ้มโอ้โห เออ ตรงนี้น้ำตื้นขึ้นมาหน่อย ตรงนี้น้ำลึกเลยตรงนี้ร่องน้ำลึกเลยมันก็เลยไม่ขึ้นไง
งมลูกกอล์ฟไปขาย
ขายได้อะ
ลูกละบาท ขายคืนให้
ได้อะ
น่าจะได้
เราไปหาจากไหนอะ
ไม่รู้ไม่บอก
อ๋อ
ที่มันกัดอยู่ว่า
อยู่แล้วดิของเองอะ อยู่ชัวร์ๆถ้าบิด คือถ้าบิดมันแบบตกไซส์ตกชะโดปกติอะ ไม่เอา
ขึ้น
เมื่อกี้ก็จิบนะมันแต่ไม่กัดด้วย ลูกไม่ขึ้นด้วยมันก็เลยไม่กัด เดี๋ยวกัดไกลมันจะงัดไม่เข้าอะสิแต่ตอนนี้ก็ ไกลไม่ไกลก็ขอให้กัดก่อนเถอะ
ห้องนี้เจอนานแล้วพี่เพิ่งเจอ
เพิ่งเจอเมื่อวาน กัด2 ทีเองไม่ได้กัดดูแบบนี้ ตี40 นาทีได้มั้ง กัดอยู่2 ทีอะ ดักหน้าแม่งซะ กลับไปล้างเท้าด้วยนะน้ำกัดเท้าชิบหายหมดเลยนะ เปื่อยหมดนะ โอ้โหตีไม่ตรงเลยไอ้เหี้ย โอ้ไม่จิบตรงนี้สวยจัดเลย กัดยากไหมปลาจิบที่นี่ ไม่หวังเลยพี่ไม่หวังเลย เว้นแต่ตีปักอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ใช่ที่โดนปลาวัดมันไม่เจี๊ยบอะมันเหมือนมันว่าวอะวืด
ตอนไหน
เนี่ยคันเนี่ย วืด
มันไม่มีแรงงัดไงคันอะคันมันอ่อนเข้าใจปะ มันจะเอาเว้ยมันจะเอาเว้ย
ไม่เอาแล้ว
เอาจะเอาอยู่เมื่อกี้มีอาการอยู่ อุ้ย ปลาจิบเนี่ยปลาป่าเนี่ย
ไม่พูดนี่มันอยู่ตรงนั้นหรือว่ามันจะพุ่งไปที่อื่น
เดี๋ยวเราอุ้ยเหี้ยไม่โดนเว้ยกัดไงของมันวะเมื่อกี้แม่งกดลงไปเลยมันเอาคางกดเหยื่อลงไป ใหญ่เว้ย มีหกอ่ะตัวเนี้ย แม่งโดดตัวลอยเลยฮะ
ตัวจีบหรือว่าแม่
แม่มันอะมี6 โลอะตัวนี้5-6 โลมีแน่ไม่อ้วนตับเลยเฮีย
งงครับ
ไม่คิดว่ามันจะตามมากำลังกอจิบเลย ไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่เล่นก่อนเล่นก่อน บอกเลยกลัวที่จิตบอลมาตก เลย โอ้โหใหญ่ใหญ่ใหญ่ โอ้ตัวนี้ ตีรอเลยตีรอเลยอีกตัวมันจะกัดอีกตัวมันจะกัด ดูก่อนถ้าตัวใหญ่เอากำไม่ได้ตาย ดูไม่งัดไม่ขึ้นเลยเว้ย งัดไม่ขึ้นเลย ตีไว้ก่อน เดี๋ยวมันจะกัดเลยมันจะเห็น โอ้โหไม่เบรกไหลเนี่ย ใช่ใช่มันจะเฝ้าลูก อีกตัวมันจะเข้าแทนที่ว่าอีกตัวใหญ่กว่านี้ ตัวเมียใหญ่กว่า โอ้ โห เจ็บไปตั้งนานเลยตัวเนี้ยไม่ขึ้นเลย คิดว่าวัดตอนแรกแม่งวืดเลย ปรับเบรกอ่อนจัด โอ้แม่งใหญ่จริงเว้ย พอได้อากาศแม่งลงไปอีก
วันนี้ไปทำงานสบายใจแล้วใช่ไหม
สบายใจ เบลอเลย หมดยังเนี่ยหมดยังเนี่ย โอ้โหยังไม่หมดเว้ย โอ้โห เดี๋ยวตกน้ำเลยน้ำลึกตรงเนี้ย โอ้โห กูเกือบแล้ว กวนตับ โคตรใหญ่อะตัวเนี้ย
ประมาณเท่าไหร่ หกแล้ว
พี่ว่าห้ากว่า ห้ากว่าหก โอ้
อยู่
หมดแรงเลย อ้วนป้อมสั้น ตีต่อตีต่อคอกมันอยู่ไหน
ไปเลย
ไปทางไหนละ
อยู่ในแถวคอผมไว้ ยังไม่ขุดเลย
โคตรใหญ่